สวัสดีค่ะ เพื่อนๆรักแท้ของจอยทุกคนคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับเพื่อนๆบ้างในตอนนี้นะคะ อืม เพื่อนๆคะใครที่เข้ามาดูคลิปตอนนี้นะ จากก่อนหน้านี้ ไม่ว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนๆจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีสถานะ หรือไม่มีสถานะ จะชัดเจนหรือไม่ชัดเจน เป็นรักทางทางเลือกหรือไม่ เป็นคนที่อยู่ในความลับหรือเปล่า เขาคนนี้มั่นอกมั่นใจมากๆเลยนะคะว่าไม่ว่าอุปสรรคจะขวากหนามจะเยอะแยะมากมายแค่ไหนยากเย็นเพียงใด เขามั่นใจว่าเพื่อนเนี่ยคือคนที่ใช่ คือคนที่เขามั่นใจ คือคนที่คู่ควรกับเขามากที่สุดนะคะ เพื่อนคือที่หนึ่งในใจเขา แม้เขาจะไม่พูดไม่บอกหรอกคนเนี้ยเขาเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูด เก็บความ เก็บคำพูด เก็บเอาไว้ ไม่บอก เป็นความลับในใจเขา แต่เขาอะอยากให้คุณอยากให้เพื่อนเนี่ยสังเกตดูที่พฤติกรรมการกระทำที่เขาแสดงออกกับเพื่อนๆว่า คือถ้าเขาไม่ได้รัก ถ้าเขาไม่ได้ชอบ ถ้าเขาไม่ได้จริงจัง ไม่ได้จริงใจ ใครคนนี้จะไม่เสียเวลาที่จะมาฝ่าฟัน ที่จะมาร่วมเผชิญ ปัญหาความท้าทายอุปสรรคกับเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะคะ ใครคนนี้ เขาเป็นคนที่มีอีโก้พอสมควร ถ้าเขาจะตัดสินใจเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นั่นคือหนึ่งดาบของเขาในตอนนี้ เพื่อนคือคนที่แบบที่ใช่ที่คู่ควรจริงๆเลย คือยินดีกับเพื่อนๆที่เข้ามาเลยนะคะว่าใครคนนี้เขาเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีหน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่การงานดี เป็นคนที่อ่าเป็นมีอยู่ในสายงานข้าราชการ เป็นคนที่มีลูกน้องบริวารได้นะคะ หรือถึงแม้เขาไม่ได้อยู่ในสายงานนั้นก็ตามเถอะ แต่เขาเป็นคนที่มีสัจจะ เป็นคนที่เชื่อถือได้ เป็นคนที่พูดจริงทำจริง เป็นคนที่มั่นใจอ่ะ เขาคิดกับเพื่อนๆคือเพื่อนเป็นของขวัญอันล้ำค่าในชีวิตของเขา คือเขาจะดูแลจะประคบประหงมเป็นอย่างดี คือเขามั่นคงอ่ะ ต่อให้เขาต่อให้เรารู้สึกว่าเขาแบบ เขาจะรักเราหรือเปล่านะ แต่เขามั่นคงกับเพื่อนๆมากๆเลย ความรู้สึกมันหนักแน่น เขาหนักแน่นอ่ะ ยินดีกับเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้ด้วยนะคะ